ทางด้านกกต.ชลบุรีค่ะเปิดโครงการอบรมพัฒนาพลเมืองวิถีประชาธิปไตยเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจและการมีส่วนร่วมทางการเมืองของประชาชน ที่โรงแรมรัตนชนจังหวัดชลบุรีสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดชลบุรีได้จัดโครงการพัฒนาความเป็นพลเมืองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขกิจกรรมหลัก 4 สร้างพลเมืองวิถีประชาธิปไตยโดยมีนางสาวมนัสนันท์วิทนาผู้อำนวยการสำนักงานกกต.จังหวัดชลบุรีเป็นประธานเปิดการอบรมโครงการนี้นะคะมีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับระบอบประชาธิปไตยรวมถึงส่งเสริมการมีส่วนร่วมทางการเมืองของประชาชนให้เกิดจิตสำนึกความเป็นพลเมืองที่ดีในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขภายในงานค่ะก็มีการบรรยายหัวข้อสำคัญค่ะอย่างเช่นการปกครองในระบอบประชาธิปไตยการเป็นพลเมืองคุณภาพการมีส่วนร่วมทางการเมืองและความรู้เกี่ยวกับการเลือกตั้งท้องถิ่นโดยวิทยากรจากสำนักงานกกต.ชลบุรีผู้เข้าร่วมกว่า 100 คนค่ะจากภาครัฐและประชาชนซึ่งจะนำความรู้ที่ได้นั้น ไปเผยแพร่ในชุมชน เพื่อร่วมสร้างสังคมประชาธิปไตยที่เข้มแข็งในอนาคตค่ะ ส่วนที่จังหวัดตราดค่ะโดยสำนักงานสถิติจังหวัดตราดร่วมกับบริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติจำกัดมหาชนนะคะก็ได้จัดสัมมนาเชิงปฏิบัติการระบบบริหารจัดการสำนักงานอิเล็กทรอนิกส์ภายใต้คลาวด์กลางภาครัฐณห้องประชุมโรงแรมเอวาดาอำเภอเมืองตราดโดยมีนายณัฐพงษ์สงวนจิตผู้ว่าราชการจังหวัดตราดเป็นประธานเปิดงานและนายปิยะ รัชตะวรคุณผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติจำกัดมหาชนได้กล่าวต้อนรับค่ะซึ่งทางด้านสถิติจังหวัดตราดนะคะก็ได้เปิดเผยค่ะว่าการสัมมนาในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจและทักษะในการใช้งานระบบ e-Office ให้แก่บุคลากรภาครัฐสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในงานราชการได้อย่างถูกต้องเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานและตอบสนองประชาชนได้ดียิ่งขึ้นนะคะให้สอดคล้องกับนโยบายรัฐบาลดิจิทัลทั้งนี้ค่ะจังหวัดตราดก็ถือเป็นจังหวัดนำร่องในภาคตะวันออกที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเกือบ 100% หรือว่ากว่า 93% ได้นำระบบ e-Office มาใช้แล้วซึ่งก็สะท้อนถึงความร่วมมือและความมุ่งมั่นของทุกภาคส่วนในการขับเคลื่อนการเปลี่ยนผ่านสู่ระบบดิจิทัลอย่างเป็นรูปธรรมค่ะ